สวัสดีค่ะพี่น้อง
นี่ก็จะเป็น
ให้ผู้บ่าวเจาะบาดาลให้ เมื่อวานนี้ผัวเขาเจาะให้พี่น้อง
บาดาลที่เจาะไว้
ใส่โซลาร์เซลล์
สองแผ่น
สองแผ่นเลยบ่
จะน้ำลงหนอง ยามเฮาบ่อยากลงหนอง เฮาก็สิปล่อยไปนี่ เฮาก็สิปลูกเครื่องปลูกเฮา
ปล่อยท่วมเดิ่นโรงเรียนเลย
มันสิไหลลงหั่นแหละ น้ำนะ มันบ่มีทางลงเด้
ปล่อยลงหนอง เอาถุงแพ็บมาอันปิดปากไว้ อันนี้คือกันอิหยังลงพี่น้องเอ้ย มัดติดมัดปากไว้นี่คือกันอิหยังลง กันงู กันแมงไม้ กันอิหยังแหละเนาะ หลายอย่าง ก็เลยกันไว้ค่ะ เลิก 34 เมตรพี่น้องจ๋า ความลึกของบาดาลนะคะ ตัวนี้ 34 เมตรนะคะ น้ำออกแรงว่าซั่น ไม่มีหมดว่าซั่น ไม่หมดก็ดี ถ้ามันหมดนะ ถ้ามันหมดนะ <laughs> ก็สิให้เขามาเจาะให้ใหม่พี่น้อง มาเจาะใหม่แล้วก็บ่ได้เสียตังค์นะคะ บอกไว้ก่อน พวกเจ้าเจาะออก น้ำน้อยเอง นี่นะคะ เราก็ขุดหลักพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดกำแพง โอ้ย
นี่พี่น้อง
เฮาก็ขุดหลักสิเฮ็ดกำแพงพี่น้อง เฮ็ดรั้วเนาะ บ่แม่นกำแพงเนาะตัวนี้
เฮ็ดฮั้วสวน
สิเฮ็ดฮั้วพี่น้อง ใส่ตาหน่างเหล็กเอา บ่ได้เฮ็ดกำแพงเนาะ กำแพงน่ะสิอ้อมลาน อันนี้เฮาสิเฮ็ดใส่ตาหน่าง
ปลูกเครื่องบริโภค อุปโภคบริโภค เอาก็เป็น
ปลูกธัญพืชค่ะ
ปลูกผักมาได้พี่น้องเอ้ย
ปลูกผัก ปลูก
ผัก อัน เลี้ยงปลา เฮามาสิอ้อมทาง
แม่
ปลานำ
ปลูกวัตถุดิบเตรียมทำอาหาร
กบก็มาอยู่พร้อม มันเฮามันใส่โซลาร์เซลล์เนาะ พอดีสบายเลย
บ่ต้องไปใส่ไกล เลี้ยงกบเลยเป็นอาเอา
เอาผัดเผ็ดเลย
ผัดเผ็ดกบเลยเนาะ
แม่น มันมีน้ำไหลตลอด มันอาจสิมาอยู่เลย
ค่ะ
น้ำมันบ่แห้งเด้
ผัดเผ็ดกบพี่น้อง ว่าอะไรก็ได้เนาะ
แต่ตอนนี้ให้มันผ่านชุดไปก่อนพี่น้อง ชุดยามแล้งมันดินโอ้แข็ง
แม่น ยามนี้ดินแข็งพี่น้อง เบิ่งว่ามีแต่ขี้ฝุ่น
ขนาดนี้ไง ไง กุ้ม
อันนี้น้องมอสก็มาช่วยนะคะ
เด็ดถ้าเธอบ้านน้ามากินกูมาจะเกลือนี่
มีเวลาไปตอนใดอันบักอันนี้ก็ได้
ไปเอารถไป พ่อกระจากคือกัน
มีอยู่ มีอยู่แต่บ่ทันได้ใส่น้ำ
น้ำแข็งก็มีอยู่ในตู้นะ
ขออ่าวโลดอ่าวเอ้ยเอาน้ำแข็งถุงหนึ่งเด้อว่าสิ
บ่กล้าก็บ่ได้น้ำแข็งได้แต่น้ำเปล่า โอ้
เจอของแข็งแล้วคุณอาวหนู
เจอหากไม้
เสียมจกซับเลยเอา เบิ่งหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย อันบักชาไทยมากัดเชือก
เออ อันตอนนะ ชาไทยกัดขาดบ่ปึ๊ด
แม่น
เออ เอา คือว่าต่อ คือว่าเชือกบ่ได้มีหยัง
หมอยมา ก็เฮากำลังขุด จนเพิ่นสิได้สังเกตมันเนาะ ขุดกับมอสอยู่แล้ว เพราะว่าเอาบักมอสว่า อ้าว มันแนมไปเพราะว่า <laughs> ขาด อันนี้ว่ามันหลุดบ่ มันแนมเบิ่งว่าบ่แม่น ชาไทยกัดมัน ห้วย ค้อนใส่
ตัวป่วนบ่
สำนึกผิดไม่ทันเลย อิหยังเอา
กิโลน้อย ฝนตกเทื่อเดียวมีกิโลน้อยเลยนะ
บ่ออกเลย
ไวเนาะ
โดย
ฝนก็ตกเทื่อเดียวนี่
แมงจิโป่ม โอ้ จักหน่อยมันก็เริ่มแล้วนี่นะ
แม่น
เดือน 5 ฟ้า 6 มันก็เริ่มอันขวัดไขว่ใหม่แล้วนี่
ไวขนาดพี่น้องเอ้ย
ขุดหลุมกำแพงสามอาวหลานพี่น้องเอ้ย สิขุดจนพุ้นละสุดพุ้น
คือว่าแล้วกำแพงก็ขุดนำเนาะ
สิขุดจนฮอดใช่ปะ จากพี่น้องจากเสาโซลาร์เซลล์ตัวนะ เห็นบ่ดิ หลักแรกนะ กะยาวขึ้นมาฮอดพี้ แล้วกะยาว น่าจะฮอดคันหนองตะพุ้นเด้อ พุ้นวางอาดามย่างอยู่พุ้น มาไกลๆ นะพี่น้องเอ้ย ทางวางกกไม้หลอน บ่แม่นต้นทางขวามือเด้อ ต้นทางซ้ายมือ ทางอาดามย่าง
อาดามย่าง
ขุดไปไกลอีหลีได้ ก็สิใส่แผงโซลาร์เซลล์หลายอย่างพี่น้องเฮ็ดนะ อย่างเงี้ยเนาะ ปวดสมอง
อยู่พี้ก็ใส่บ่โซลาร์เซลล์นะ
หืม
อยู่พี้ก็สิติดโซลาร์เซลล์บ่
อันนี้แหละสิใส่โซลาร์เซลล์ ได้น้ำ
เออ นี่ ว่าใส่น้ำนี่
ค่ะ
นึกว่าใส่แสงอันโซลาร์เซลล์ไฟนะ
มาขุดซอยนี่ยาย เอานมเบิดเลย สัว เอา พาหลานเมือบ่าวทงนมเมือ คิดได้จังใด ไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
ขุดกำแพงจนมือโพงหมดเลยพี่น้อง มือจนบ่เป็นตาเบิ่ง
บ่แล้วดอกข้อยว่ามื้อนี้เนาะ
บ่แล้ว
เจ็บมือเลย พลังก็เริ่มหมดเลยเนาะว่าเนาะ
ขุดอีกประมาณจักสองเพียก เพียกนี้แล้ว แล้วอีกเพียกหนึ่งน่าจะได้อยู่
นี่ก็พอ ทันได้แล้วบ่แล้วดอก
แล้วบ่แล้วมื้อใหม่
มันได้ก็เวียกหลายบัดนี้
ทั้งงัวทั้งควายทั้งเป็ดทั้งไก่ โอ้ หลายอย่าง
ทำมาปี ตาย บ่จักสิไปหานึ่งข้าวนึ่งน้ำ ล้างถ้วยล้างบ่วง โอ้ เต็มอยู่
สามปีฮุบผึก ไปเบิ่งคุ้มน้องมอสขุดเขาเลิกส่ำใดเลย
ไปเบิ่งดู ได้จักอันเลย ฮอดแล้วบ่
เออ ดีได้คุ้มเจ้าขุดอ่านบ่มีหมากขี้หิน
ของเจ้าละมีบ่
<laughs> มีเบิดสอง นี่หมากขี้หินเต็ม เจอของแข็ง
เฮ้ย
หยัง
ไปม่วนอยู่เมื่อคืน
ม่วนได้ เออ ม่วนน่ะอยู่นำผู้ชาย มึงรู้ไหมกูได้อยู่กับเขากี่คน ผิด หลายคน
หลายคนนะจ๊ะ
มึงอันน่ะเอื้อย มึงต่ำแล้วมอดเอ้ย
ต้อง
อย่างน้อยแปดคนหรือห้าคนขึ้นไปบ่
ห้าคนขึ้นไป
พี่น้องเอ้ย ผัวเขา <laughs> ผัวเขาอยากกินสาวเอื้อยเมื่อคืน <laughs> ผัว FC บ่ บ่ฮู้เด้อว่าเป็น FC บ่ FC เนาะ
เออ ได้ 13 หลักแล้ว เออ เสียมาหักเทื่อหนึ่ง
เฮาก็เลยเสียขายเบียร์ซะเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ได้ขายไปหลายร้อยเติบ
ฮะ หลบเลยบ่ อย่าหลบบ่ได้อยู่ <laughs> เอาหักกันได้สามกลุ่ม <laughs> กี่เดือนละหมู่ว่ารักของผู้ใด
สามอาหลานพี่น้องช่วยกันค่ะ ช่วยก็สิขุดต่อไปหั้น แล้วก็นี่อีกเพียกหนึ่ง บ่คุณอาว มันคือบ่เซิงแต่มาแน่จั่งซี้ เฮาสิเน่งไปทางไฮ่นาเลยบ่
มันก็บ่เซิงแล้ว
เอาโคตรตามคันนาเนาะ
เออ เอาตามคันนา ถ้าอยากให้มันเซิง มันก็ต้องลงพื้น นี่ก็อันหลัก
เอาโคตรตามคันนาเลยแหละ
เฮาอันนี้เฮาไล่ไปตามคันนา
โคตรตามคันนาพี่น้องเอ้ย
มันก็บ่เซิงเนาะ
แม่น ยังบ่ได้พักผ่อนมาตั้งแต่มื้อคืนนี่พุ้นเนาะ ว่าสิงีบจักหน่อยหนึ่งก็บ่ได้งีบพี่น้องเอ้ย ตื่น 7 โมง มาตี 1 เพื่ออันนี้ก็ได้นอนก็พอดีตี 2 ตี 3 ตี 2 กว่า นอนบ่อิ่มดอก
ข้อยตื่น 8 โมง
7 โมงตื่นมาก็เกือเป็ดเกือไก่นู่นนี่นั่นเนาะ ตามธรรมดานั่นแหละ เวียกแต่ละมื้อ ขายกะได้ขายแต่เบียร์นี่พี่น้อง เมื่อคืนนี่เสียขายเบียร์ให้ผู้บ่าว ให้ผัวเขา บ่หลาย กะหลายเติบอยู่ เบิดประมาณสองลังนี่แหละ <laughs> สองลังนี่แหละ
เบียร์ขวด
เบียร์กระป๋อง เอาไปสามลัง เหลืออยู่ประมาณ บ่ฮอด ประมาณฮอด 20 อยู่บ่อาว บ่ฮอดซ้ำเนาะ เอาไปสามลัง
บ่สามขวด บ่สามขวดครับ
เหลือกลับมาบ่ฮอด 20 ขวด เบิดอยู่สองลังกว่า ลังหนึ่งมันมี 24 มอด
ขายขวดละจักพัน ขวด
ขวดละ 30 บาท บ่ได้ขายแพงดอก
เงินกีบก็ 30 พันพุ้น
เงินกีบก็ 20 พัน
นอนใส่นอนอยู่นี่ นอนนอนเตียง แล้วจากนี้ก็แม่นเมือบ่ แม่นแล้ว
พี่น้อง ขุดหั้นนะเพื่อสิแล้ว
แข้งเขามันอ่อนนะ
แม่น คันแบบยามฝนน่ะเนาะ แล้วแล้วปานนี้นะ
เกี่ยวข้าวใส่ เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ นะ คนเขาแล้ว เพราะว่ามันผ่านมาจักเดือนหนึ่งก็โอเคอยู่
ผ่านมาบ่กี่เดือนเอง มอด บ่ฮอด 3 เดือน ฮอด 3 เดือนเลย บ่ได้ ประมาณ 3 เดือนหนึ่ง เอาเกี่ยวข้าวแล้วเดือน 12 มันก็ได้ เดือน 1 เดือน 2 นี่ก็ได้เดือน 2 หนึ่ง เดือน 2 เดือน 3 มันก็เข้า
ตอนนั้นเดือน 3 มัน ลาวเฮามาเดือน 3 อยู่ดิ มื้ออื่นก็เป็นช่าง
พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวแล้วประมาณ 4 เดือนนี่ อีกบ่กี่เดือนก็ฮอดสงกรานต์แล้ว
3 เดือนก็ลงนา
โอ้ย ไวแท้
หมดเลย ยังอีก 3 เดือนก็ลงนานี่
ท้อเด้ คุณอาอย่าว่าอย่างนี้ สิท้อติ
บ่ทันได้เล่น ยังบ่ทันได้หยังเลย
สิลงนาอีกแล้วบ่
ช่วงคือช่วงเป็นเด็กน้อยพี่น้อง หึง
หึงนะ เฮาบ่มีเวียกเลย อันนี้เฮามีเวียก ยังอีก 3 เดือนมาเด้อ ยังบ่ฮอด 100 มื้อ
ฮอด 100 มื้อซัก
90 มื้อก็ลงนา
ขาดอยู่ 10 ขาดอยู่ 10 มื้อบ่
มอดเอ้ย อีกบ่ฮอดเดือนซะมอดเอ้ย
โอ้ ขี้น้อยแล้วเห็นหน้านี่ 3 เดือน 4 เดือนไวอีหลีเนาะ
นี่พี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวนาจังซี่แหละ ถึงขวบถึงเวลาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดไถนาเนาะ
เด็กน้อยคือว่าถ้าไปยิงแตนยามฝนตก โอ้ เบิ่งคือว่า ถ้าไปยิงแมงโอด
อันนี้แป๊บเดียว
อันนี้คราวเดียว คือจะว่าหากะตื่นนอนค่ำเลย
ยังบ่ได้พักเลยบ่
พอได้เจอ
ทุกมื้อนี้เวียกมันหลาย มึงแทกเบิ่ง ใส่แมตรนะ
มันเลิกแล้วซั่นนี่
ใส่แมตรนะ แทกดู เอานำอาวนะ ยืมอาวก่อน เอา 20 เซนพี่น้อง
มันกว้าง
ความกว้างเด้
บ่ แทกอยู่ลุ่มติ ได้สิเอาลงไปได้
ได้เนาะ
ได้อยู่
ได้บ่
ได้ก็บ่หลาย
ได้แล้วครับนี่ เอาบ่ใหญ่ปานใด
โอเคพี่น้องเด้อ เฮาก็สิไปหาขุดหลักก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจบ้านสีเขียวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ หาขุดหลักต่อก่อนพี่น้องเอ้ย สวัสดียามแลงพี่น้อง